ไอริเราต้องไปแล้ว ดูแลตัวเองด้วยนะ
เดินทางไกลคราวนี้ยังไงก็ระวังตัวด้วยล่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกฉันจะปกป้องตานั่นให้เอง
ระวังด้วยนะ Aoi Tachi ออกจากบ้านเกิดเป็นครั้งแรกดูแลเขาให้ดีๆนะ
เข้าใจแล้วล่ะทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะ ฮะเงาดำพวกนั้นมันคือปีศาจทะเลเหรอ
พวกมันกำลังว่ายวนล้อมเรือพวกนั้นอยู่
ถ้างั้นไปจัดการพวกมันกัน ดูให้ดีล่ะฉันจะสับให้เป็นชิ้นๆเลย ฉันจัดการได้มากกว่านายสองตัวล่ะ
ฮะ ดาบนี่
ฮะอะไรกันเนี่ยทำไมเรือมันไม่ขยับเลยอะ
นี่พวกเธอสองคนน่ะพวกปีศาจอาจจะกลับมารวมตัวกันอีกรีบขึ้นเรือเร็วเข้า
ก็จริงมีบางอย่างแปลกๆไปหาพวกเขากันก่อนดีไหม
วิญญาณหลงทางทั้งหลายจงกลับไป
เฮ้ยเอาจริงดินั่นนายแผ่เมตตาให้พวกปีศาจเหรอ เฮ้ย
โอ้ผู้มีพระคุณมาแล้วรีบขอบคุณเร็วขอบคุณนะขอบคุณจริงๆพวกเราคือกองเรือจากโรมันขอบคุณที่ช่วยไล่ปีศาจทะเลพวกนั้นให้โปรดรับคำขอบคุณและการต้อนรับจากพวกเราด้วยเถอะนะ
ขอบคุณมากๆเลย
ฮะเออเออโอเคได้เลย
โอ้นิมิตอย่างนั้นระหว่างเดินทางเราเจอเรื่องแปลกๆด้วยล่ะไม่นานมานี้มีลูกเรือคนหนึ่งถูกคลื่นยักษ์ซัดลงน้ำเขาเกือบจะจมน้ำตายแต่จู่ๆก็มีนางเงือกปรากฏตัวขึ้นและอุ้มเขาขึ้นมาด้วยล่ะ
เฮ้นางเงือกเหรอสัตว์ทะเลสายพันธุ์ใหม่งั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะว่าแต่เรือของพวกเธอน่ะฉันส่งช่างไปดูให้แล้วนะแต่ว่าน่าจะต้องใช้เวลาสักพักเลย งั้นเอาอย่างนี้ดีไหมนั่งไปกับเรือของเราให้เราไปส่งกองเรือของเราเร็วเป็นอันดับที่สองของทะเลนี้เพราะไม่มีกองเรือไหนกล้าบอกว่าตัวเองเร็วที่สุดหรอกนะรู้ไหม
โอ้ ลุงก็เป็นคนดีเหมือนกันนี่นา
ขอบคุณท่านมาก
ว้าวออกเดินทางรอบสองได้
ข้าเหนื่อยนิดหน่อยขอไปพักก่อนนะ เจ้าเองก็น่าจะ
ไม่อะไม่อะนายนอนไปเถอะที่เหลือให้ฉันจัดการเอง หึ เฮ้ย ฮะ นั่นมันภาพลวงตางั้นเหรอ?